กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
ลูกบ้านไหนติดหวานบ้างคะ วันนี้เรามีเทคนิคกันค่ะว่ารับมือยังไง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรดี เมื่อลูกของเราติดหวานค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องเลือกอาหารให้ลูก การทานอาหารในแต่ละมื้อหลักๆนะคะ เด็กจะต้องทานที่บ้าน และคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเป็นคนที่หาให้ลูกทานค่ะ ฉะนั้นเวลาทำกับข้าวให้ลูกนะคะ สามารถควบคุมรสชาติได้เอง เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกให้หันมาทานอาหารที่ไม่หวานได้ค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ดีก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทานหวานนั่นเองค่ะ การยกตัวอย่างต่างๆค่ะ ไม่เท่ากับการที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกดูนะคะ เพราะว่าลูกจะได้เห็นเป็นต้นแบบ แล้วก็ทำตามแบบอย่างค่ะ ลูกก็จะได้ไม่ชอบหวานแบบเรานะคะ ควรฝึกปลูกฝังลูกตั้งแต่ยังเล็กๆค่ะ ดื่มนมก็เหมือนกันค่ะ ให้ดื่มนมรสจืดเท่านั้น อาหารนะคะก็ทำแบบ หวานธรรมชาติ รสชาติทั่วไปที่ไม่หวานจนเกินไป หรือว่าเป็นรสชาติกลางๆค่ะ ให้ลูกได้ชิมความเป็นธรรมชาติของผักของผลไม้ หรือว่าอาหารต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกได้ชิมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ วางกฎให้ชัดเจน หากลูกคุณเริ่มโตค่ะ พูดคุยได้แล้ว พอที่จะเข้าใจได้แล้วค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือการวางกฎระเบียบในบ้านนะคะ อาจจะพูดคุยกันว่าจะไม่มีการเอาขนมหวานเข้าบ้าน พูดคุยกับลูกแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณลงนะคะ อย่าไปหักดิบลูกเลย โดยที่แบบว่าไม่ให้ทาน เดี๋ยวเด็กอาจจะ เอ่อ รู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจก็เป็นได้ค่ะ สุดท้ายนะคะไม่ใส่อารมณ์ค่ะ แต่ให้คำพูดเชิงบวก คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะหงุดหงิดที่ลูกอยากกินแต่ขนมหวานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปห้ามปรามลูก จนทำให้ลูกก็หงุดหงิด แล้วก็ไม่ เอ่อ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย ฉะนั้นควรใจเย็นและอธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมทานขนมหวานไม่ดีแบบไหน อาจจะทำให้ลูกฟันผุก็ได้นะคะ ทำให้ลูกเป็นโรคต่างๆก็ได้ อาจจะเป็นโรคเบาหวานก็ได้นะคะ อธิบายให้ลูกได้เข้าใจชัดเจนว่าเพราะอะไรที่เราไม่ชอบให้ลูกทานหวาน ไม่อยากให้ลูกติดหวานค่ะ เพราะจริงๆแล้วการติดหวานก็จะอาจเป็นอันตรายนะคะ กับเด็กๆได้หากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่สนใจ อย่างแรกเลยก็คือฟันผุอย่างแน่นอน ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เราฟันผุนะคะ ก็ดูแลลูกดีๆ แปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ งดของหวานให้ลูกนะคะ ให้ทานแต่พอน้อยเพียงละนิดเพียงละหน่อย รักษาสุขภาพปากและฟันให้ลูกไว้ แล้วก็สุขภาพอย่างอื่นของลูกเข้าด้วยค่ะ จะได้ไม่เป็นโรคเบาหวานนะคะ
สำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนใบใสไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน แต่ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญเลยที่เรายังต้องทำนะคะ ก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านค่ะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ ไม่รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ยังไงแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยทั้งตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ